สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะ วันนี้พบกับผมเอก AEK นะครับ วันนี้ ผมเนี่ยจะขึ้นไปตามหาเล็กนะ เพื่อนนทเนี่ยโทรมาหาผมเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งกลับมาถึงนะ ผมไปธุระกลับมาแล้วเพื่อนนทโทรมาหาผมเนี่ยบอกว่าเล็กเนี่ยหายตัวไปนะ หายไปกับ น้องคนที่ผมขึ้นไปทำ กระต๊อบให้ใหม่นะน้องคนนั้นอ่ะผมไม่แน่ใจชื่ออะไรนะผมเห็น FC เขาบอกผมอยู่นะแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะตอนเนี้ยน้องเขาเนี่ยหายไปกับเล็กนะผมเนี่ยจะขึ้นไปตามหานะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยหายไปที่ไหนกันนะผมจะลองเดินขึ้นไปดูทางกระแถวกระต๊อบดูก่อนแล้วก็ถ้าไม่เจอเนี่ยผมจะเดินตามหาอีกทีหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหนีไปหรือตรงไหนไม่รู้นะแต่ผมตอนนี้ผมจะไปหาเพื่อนนทก่อนนะไม่รู้ว่าจะเจอกันตรงไหน เพราะว่าผมขึ้นมาเนี่ยเพื่อนนทเดินทางขึ้นไปต่อแล้วเพราะขึ้นไปนั่นน่าจะไม่มีสัญญาณแล้วนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางต่อเลยนะเพราะตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาไกลมากแล้ว โอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคผมจะเดินทางไปเลยครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราจะเดินทางขึ้นไปกันเลยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ผมลองขึ้นไปที่น้องอยู่เนี่ยอีกไกลมากเลยนะ เพราะตอนนี้นทเนี่ยก็น่ากำลังจะหาอยู่นะเพราะว่านทโทรมาหาผมเนี่ยบอกว่า เล็กกับน้องเขาเนี่ยหายตัวไปนะ เนี่ยกำลังจะเดินไปตามหาเพื่อนนทก่อนแล้วก็จะช่วยกันตามหาอีกทีหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่า เพราะเพื่อนนทบอกเพื่อนนทจะไปตามหาต่อนะ โอเคผมเนี่ยต้องเดินทางขึ้นไปไกลนะท่านผู้ชม ทางเนี่ยทางชันมากเลยท่านผู้ชม โอ้ยิ่งตอนมืดแบบนี้นะ หาทางไม่ค่อยเจอด้วย แต่ผมก็ขึ้นมาบ่อยนะน่าจะทางนี้ ผมเนี่ย ตอนคืนเนี่ยผมเนี่ยจำทางไม่ค่อยได้ ไปทางนี้นะ เราจะล้อๆไปดีกว่านะท่านผู้ชม น้องเขาเนี่ยอยู่ด้านบนด้านนู้นนะท่านผู้ชม นี่ผมจะต้องเดินทางขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะ น้ำเนี่ยเยอะมากเนี่ย ผมต้องล้อเข่าไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เพราะตอนนี้สิ่งกีดขวางเนี่ยเยอะมากเลย โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยคงต้องเดินทางไปต่อนะเพราะว่าทางเนี่ย มันทึบมากเลยนะ เพราะว่าผมกลัวจะมองทางไม่เห็นนะท่านผู้ชม เพื่อนรถน่าจะอยู่แถวด้านบนนี้นะ คงต้องล้อไปเรื่อยๆนะเพราะทางขึ้นลำบากมากเลย ทึบมากทางนี้ ปกติผมก็ใช้ทางนี้ไม่ค่อยบ่อยนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางไว้ต่อนะเพราะตอนนี้ป่าเนี่ยตรงนี้มันรกมากเลยนะผมคงจะเดินลำบาก ผมคงจะเก็บ กล้องไว้ก่อน โอเคท่านผู้ชมจะเจอกันด้านบนเลยผมจะรีบเดินขึ้นไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมกลับมาตรงเส้นทางหลักแล้วนะ ผมว่าเดินอ้อมเขาได้แต่ดินเขาหมู่บ้านขึ้นมาเลยนะ วันนี้น่าจะขึ้นไปอีกสักพักนึงท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปที่ กระต๊อบของน้องก่อนนะท่านผู้ชม เนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นมานะเพราะเลาะป่าขึ้นมาเนี่ยทางด้านนู้นเลยนะ ขึ้นมาได้ถึงตรงนี้ก็ใช้เวลาสักพัก เนี่ยจะรีบเดินทางขึ้นไปที่กระต๊อบเลย เพราะตอนที่เพื่อนรถลงมาเนี่ยน่าจะลงมาแถวด้านล่างนี้นะที่มีสัญญาณนะ ตรงนี้น่าจะมีสัญญาณอยู่หน่อยนะเพราะอยู่ตรงนี้ บนยอดเขาด้านนี้น่าจะมีสัญญาณอยู่นะ ตอนที่เพื่อนรถโทรหาผมเนี่ย เพื่อนรถเนี่ยตกใจนะตกใจมากเลยนะทำเสียงแบบว่าแบบ หาเล็กก็ไม่เจอนะ ตอนนี้ผมก็เดินทางขึ้นมาใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม ขึ้นไปดูที่กระต๊อบของน้องดูนะ ไม่รู้ว่าจะเจอเพื่อนรถเปล่าเพราะผมจะขึ้นมาหาเพื่อนรถก่อนนะเพราะเล็กเนี่ยผมติดต่อไม่ได้นะน่าจะอยู่ด้านที่ขึ้นไปป่าลึกเลยนะ เพราะสัญญาณเนี่ยน่าจะไม่ถึงนะท่านผู้ชม เพื่อนรถบอกว่าน้องเนี่ยหายตัวไปด้วยนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะหายไปอยู่กับเล็กหรือไม่ก็ โดนใครจับตัวไปสักอย่างนี้แหละ ผมว่านะ ไม่มีใครอยู่เลยนะท่านผู้ชม นี่นะ ผมคิดว่าวันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นมานะแต่วันนี้ผมไปธุระก่อนผมคิดว่าผมจะขึ้นมาเอาพวกหมอนแล้วก็ผ้าห่มมาให้น้องเพิ่มนะ แล้วก็หาที่ปูให้น้องนะ ยังไม่อยู่นะ ผมเนี่ยจะนั่งพักก่อนสักพักนึงท่านผู้ชม ผมจะนั่งพักตรงด้านล่างนี้ดีกว่า นั่งใต้นี้นะ ใต้กระต๊อบที่ผมเนี่ยมาทำให้น้องนะ ผมเนี่ยตอนขึ้นมาระหว่างทางขึ้นมาเนี่ยผมก็พยายามโทรหาเพื่อนนนท์แล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยโทรหาไม่ติดแล้วนะ ผมว่าเพื่อนนนท์นี่น่าจะเดินทางไปหาน้องเล็กแล้วแหละไปหาเล็ก แล้วก็น้องคนน่าจะชื่อเห็น FC เรียกว่าน้องบุญช่วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม เห็น FC บางคนเนี่ยเห็นกับว่าชื่อน้องบุญช่วยนะให้ผมเนี่ยพาลงไปนะพยายามเรียกลงไปผมก็คิดว่าจะพยายามเรียกลงไปอยู่นะ เห็นว่าเล็กเนี่ยพาน่าจะขึ้นมาหาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยจะเรียกลงไปหรือเปล่า นี่อากาศร้อนมากเลยท่านผู้ชม ผมเนี่ยร้อนมากเลยนะ โหขนาดตอนเนี้ย ประเทศไทยนี่ร้อนมากท่านผู้ชมแต่ตอนกลางวันนี่ยังร้อนขนาดนี้เลยนะ ตอนกลางวันร้อนขนาดนี้ตอนกลางคืนนี่ยังร้อนเลยนะเนี่ยตอนกลางคืนนะครับ ผมเนี่ยเหงื่อแตกทั้งตัวแล้วนะ พอผมเนี่ยรีบวิ่งขึ้นมาด้วยนะ โอเคผมสักพักเนี่ยผมว่าผมจะเดินทางขึ้นไปต่อนะท่านผู้ชม ขึ้นไปตรงที่ผมขึ้นมาเจอน้องบุญช่วยด้านล่างนี้นะ นี่ผมพาไปดูนะ ที่ผมมาเจอน้องบุญช่วยเนี่ยด้านล่างนี้นะ แต่ว่าผมว่าเพื่อนรถเนี่ยน่าจะขึ้นไปข้างบนนะเพราะตรงนี้ไม่มีสัญญาณนะท่านผู้ชม ผมว่าเพื่อนรถเนี่ยน่าจะขึ้นไปตามหาเล็กด้านบนนู้นละ ผมบอกว่าเพื่อนรถว่าให้รอผมก่อนนะแต่ว่าเพื่อนรถเนี่ย ใจร้อนน่าจะรีบขึ้นไปหาเล็กนะเขาเป็นน่าจะเป็นห่วงน้องบุญช่วยนะ เพราะนนท์เนี่ยเป็นคนดูแลไปเจอน้องบุญช่วยมาแล้วก็ดูแลน้องบุญช่วยอย่างดีเลยนะ น้องบุญจริงน้องบุญช่วยเนี่ย น่าจะแบบ ชอบน้องนนท์ด้วยนะเห็นอยู่กับมาน้องนนท์มาหาเนี่ยเขาดีใจตลอด วันนี้ผมเนี่ยน่าจะเดินทางขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าผมคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่านนท์กับเล็กเนี่ยน่าจะเดินทางขึ้นไปแล้ว เพราะนนท์เนี่ยจะไปหาเล็กกับน้องจูเนียร์นะเอ้ยไม่ใช่น้องบุญช่วยนะ ผมนี่ก็คิดถึงน้องจูเนียร์นะไม่ได้เจอน้องจูเนียร์นานเลยนะ ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปต่อนะท่านผู้ชม ผมว่าจะใช้เส้นทางด้านล่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าขึ้นทางเนี้ยขึ้นป่าลึกป่าสูงเกินไม่ไหวนะ แต่ถ้าขึ้นไปยอดข้างบนเนี่ยมันก็จะเดินทางสบายหน่อยท่านผู้ชม โอเคผมเนี่ยจะเดินทางต่อนะท่านผู้ชม จะได้ขึ้นไปหาเล็กกับเพื่อนรถนะ โอเคท่านผู้ชมจะเจอกันด้านบนเลย ผมจะรีบเดินทางขึ้นไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาถึงบนยอดแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเจอเพื่อนรถหรือเปล่านะ เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม มันคือตัวอะไรไม่รู้ ดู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  เฮ้ย โห มันเกือบฟันผมโดนนะเมื่อกี้เนี่ย ดีนะโดนต้นไม้นะ เฮ้ย โห เฮ้ย โอ้โห ดูมีดมันนะ มีดมันยาวมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ย โห เมื่อกี้เนี่ยมันฟันเนี่ยเกือบโดนผมเลยนะ ผมว่ามันจะฟันหัวผมนะเมื่อกี้เนี่ย โห ดีนะท่านผู้ชม เมื่อกี้โดนต้นไม้นะ ผมนี่ตกใจเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้เนี่ยมันโดดเข้ามาเนี่ยผมจะฟันมันแล้วนะ โอ้โห มันตามมานะท่านผู้ชม โอ้โห มันเกือบฟันผมโดนนะท่านผู้ชม ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ ใครไปทำอะไรมันผมไม่รู้นะ โอ้โห ผมเนี่ย เกือบโดนผมนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย นิดเดียวนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห มันฟันเกือบโดนผมนะ เฮ้ย มันลงมาแล้ว มันลงมาตามผมมาแล้ว โอ้โห แล้วมีดมันยาวมากเลยท่านผู้ชม ตัวอะไรผมไม่รู้นะ เนี่ยคงจะกลับลงไปก่อนนะท่านผู้ชม ดูดิ มันตามผมลงมาเนี่ยถึงนี่เลยนะ โอ้โห ผมขึ้นมาถึงยอดเขาเลยท่านผู้ชม แล้วสัญญาณไม่มีด้วยนะ แล้วมันฟันผมเนี่ยเกือบโดนนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยต้องเดินทางกลับไปก่อนนะ ผมเนี่ยจะโทรหาพวกด้านล่างก่อนนะ ไม่งั้น ผมมาคนเดียวด้วย แล้วมีดผมเนี่ยสั้นกว่านะ แล้วมีดมันยาวมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ผมฟันมัน ผมจะฟันนะ ผมฟันไม่ถึงนะ โห นี่หรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าคนตัดคอหรือเปล่านะ ผมไม่เคยเจอมันเลยนะ แล้วผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ ผมมาเจอเนี่ย อยู่ๆเนี่ยมันเห็นไฟผมแล้วมันแอบมาเนี่ย กระโดด จะมาโดดฟันผมนะเมื่อกี้เนี่ย โห ทำแบบนี้ผมเนี่ยเป็นห่วงเล็กกับนดแล้วก็น้องเขามากเลยนะ น้องบุญช่วยนะ โห เนี่ยอยู่ที่ป่าลึกเลยขนาดนี้เลยนะ ผมเนี่ยจะเดินทางกลับไปก่อนนะท่านผู้ชม เมื่อกี้อันตรายมากเลยนะ โหถ้าโดนผมทีเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยผมจะเป็นยังไงเลยนะ โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยจะเดินลงไปด้านล่างก่อนนะท่านผู้ชม เนี่ยคงจะเดินกลับเลยนะผมตกใจมากเลยนะผมเนี่ยจะลงไปเรียกพวกดีกว่านะเพราะผมเนี่ยขึ้นมาไกลมากแล้วผมหาเพื่อนนดไม่เจอนะ เพราะผมคุยกับเพื่อนนดไว้เนี่ยเพราะว่าบอกเพื่อนนดว่าจะรอผมนะ เหมือนมันจะตามมานะท่านผู้ชม ผมว่ามันมองทางไม่เห็นนะแล้วมันไล่ฟันอะไรมาไม่รู้นะ ท่านผู้ชมผมว่าเนี่ยผมเนี่ยจะเดินกลับลงไปก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ มันฟันผมเนี่ยเกือบโดนนะ ผมเนี่ยจะลงไปเรียกพวกลงมาขึ้นมาเพิ่มนะแล้วขึ้นมาไกลด้วยนะ โอเคท่านผู้ชมผมว่าเนี่ยผมจะเดินทางกลับก่อนนะ เพราะว่า มันเนี่ยอันตรายมากเดี๋ยวงั้นเจอลงกันด้านล่างนะท่านผู้ชมผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับนะ เพราะว่าอันตรายมากนะเพราะผมมาคนเดียวด้วยแล้วมันเนี่ยเอามีดฟันเนี่ย ผมเนี่ยเห็นภาพเลยนะแต่เห็นหน้ามันเนี่ยเกือบผมเห็นหน้ามันนิดหน่อยนะ หน้ามันออกจะดำๆเนี่ยนะท่านผู้ชม แล้วมันถือมีดมาเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นแถวบ้านผมเนี่ยมีดตัวนี้น่ากลัวมากเลยนะ มันเป็นใครเนี่ยผมอยากจะรู้มากเลยนะโอเคท่านผู้ชมลงไปเจอกันด้านล่างเลยนะผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับลงไปก่อน ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นมานะ ผมว่าต้องขึ้นมาพรุ่งนี้เช้านะเพราะว่าตอนนี้ผมคงหาเพื่อนนดกับน้องเล็กเนี่ยไม่เจอละ น้องเขาเพราะดึกมากแล้วนะ ว่าผมจะกลับลงไปถึงเนี่ยน่าจะ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเลยนะ โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับลงไปเลยนะ เพราะว่าเนี่ย มันอันตรายมากเลยนะ ผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับนะท่านผู้ชมโอเคไปเจอกันด้านล่างนะท่านผู้ชมไป ท่านผู้ชมตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้เดินทางกลับลงมาแล้วนะ ผมเนี่ยก็ตกใจมากเลยท่านผู้ชม ผมเนี่ยอดเป็นห่วงเล็กกับเพื่อนนดไม่ได้เลยนะเพราะว่า ตอนเนี้ยผมกลับลงมาแล้วเนี่ยผมพยายามโทรไปหาเล็กกับนดแล้วเนี่ยโทรหาใครไม่ติดเลยนะ ผมเนี่ยเดินทางกลับลงมาก็ไกลแล้วนะกลับลงมาถึงตีนจะตีนเขาแล้วนะท่านผู้ชม หน่อยก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะ โอ้นะท่านผู้ชมนะ ตรงนู้นนะ ไฟหมู่บ้านผมอยู่ด้านล่างนู้นนะ ผมต้องเดินทางกลับไปไกลเลยนะ นี่นะบ้านผมอยู่ตรงไฟด้านบนนู้นเลยนะท่านผู้ชม นู้นนะ ผมต้องเดินทางกลับไปอีกไกลเลยนะ โอเคท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับต่อเลยนะ เพราะว่าเนี่ยมันต้องไปอีกไกลเลยนะ โอเค โอเคท่านผู้ชมตอนเนี้ยผมก็ได้เดินทางกลับลงมาแล้วนะ ตอนเนี้ยผมก็ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว โอ้ตอนนี้อันตรายมากเลยนะ ตอนที่ผมเจอมันเนี่ยผมไม่ทันเห็นมันด้วยนะ ผมไม่ทันระวังตัวนะ แต่ดีนะว่าผมขึ้นไปถึงบนยอดเขาแล้วผมเอามีดออกมาเตรียมไว้รอแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยขึ้นไปขึ้นป่าเนี่ย ถ้าเข้าถึงเขตอันตรายแล้วหรือว่าขึ้นถึง จุดที่แบบว่า มีผมว่าน่าจะมีอันตรายเนี่ยผมก็ต้องถือมีดรอไว้ตลอดนะแต่ว่าหนังสติ๊กก็ไม่ได้ออกมานะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยดีนะไม่ได้ถือหนังสติ๊กนะเพราะอยู่ระยะประชิดนะท่านผู้ชม โอ้โหแบบเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่มีต้นกิ่งไม้บังหน้านะผมเนี่ยโดนหน้าน่าจะโดนคอเต็มๆเลยท่านผู้ชม โอ้โหแบบ ตกใจมากเลยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเล็กกับนนท์เนี่ยอยู่ตรงไหนของป่านะแล้วป่าลึกมากนะผมขึ้นไปนะขนาดผมขึ้นไปนะไกลมากแล้วนะ แล้วผมเนี่ยไม่เจอ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ย ผมอดเป็นห่วงไม่ได้เลยนะ เพราะพรุ่งนี้เช้าผมว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้าเขาไม่กลับมากันเนี่ยผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปหาแต่เช้าเลยนะท่านผู้ชม เพราะตอนเนี้ย ผมเนี่ยเดินทางก็รีบผมตกใจมากนะเมื่อกี้เนี่ยมันตามผมมามันวิ่งได้ตามผมมาอีกนะเมื่อกี้เนี่ยผมกว่าจะวิ่งกว่าสลัดมันหลุดออกมาได้ไกลมากเลยนะ กว่าผมจะเอาตัวรอดได้ไม่ยากมันก็ยากมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันคือตัวอะไรไม่รู้พรุ่งนี้ผมจะขึ้นมาหามันให้เจอนะท่านผู้ชมผมเนี่ยจะเจอผมอยากจะเจอมันนะ แล้วพรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนมีดมันท่านผู้ชมเพราะผมเอามีดมันเนี่ยเล็กเกินไปนะสั้นมากนะเพราะผมเจอมีดมันแล้วนะมีดมันเนี่ยยาวมากเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยจะเดินทางกลับไปเลยนะ แล้วไม่รู้ว่าต้องเดินทางอีกไกล แค่ไหนนะเพราะว่าตอนผมเดินขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ได้ขับรถขึ้นมาตั้งแต่แรกนะเพราะว่าผมเดินทางขึ้นมาตั้งแต่บ้านแล้วก็เดินขึ้น มาตั้งแต่ตีนเขาขึ้นมาไกลมากเลยนะ ต้องกลับไปประมาณหลายน่าจะมันครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงนะกว่าจะกลับไปถึงบ้านเนี่ย โอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะท่านผู้ชม ผมตอนนี้เหนื่อยมากนะผมเพิ่งกลับมานั่งพักนะ เนี่ยคงจะต้องเดินทางกลับไปต่อนะท่านผู้ชม เนี่ยมันไม่น่าจะกลับลงไม่น่าจะตามผมมาแล้วนะ ตอนนี้ร้อนมากๆเลยนะ ก็ดีนะท่านผู้ชมที่ว่าน้ำผมเนี่ยยังไม่หมดนะ ร้อนมากๆโอเคท่านผู้ชมผมเนี่ยจะเดินทางกลับต่อเลยนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1ติดตามผมเนี่ยนะแล้วรอดูติดตามพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไปตามหาเล็กกับเพื่อนนทให้ได้นะ ผมจะขึ้นไปตามหาให้เจอนะทั้งวันผมก็ต้องขึ้นไปนะ เพราะไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยน้ำพอหรือเปล่าหรือแล้วเขาจะหากินที่ไหนนะท่านผู้ชม ผมเนี่ยคงต้องเตรียมเสบียงขึ้นไปให้พร้อมนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะอยู่ในป่านะไม่รู้ว่าเพื่อนนทเนี่ยกลับมาหรือยังไม่รู้ว่าเจอกันหรือเปล่า เพราะผมไปหาแล้วเนี่ยผมขึ้นไปไกลขนาดนี้ผมยังไม่เจอเพื่อนนทเลยนะ หรือว่าเพื่อนนทเนี่ยไปทางอื่นหรือว่า เจอกันแล้วหรือว่ายังไงผมก็ยังไม่แน่ใจท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชม ผมเนี่ยจะรีบเดินทางกลับเลยนะเพราะว่ามันดึกแล้วผมจะรีบเดินทางกลับโอเคท่านผู้ชม